ไปต่อกันที่สหรัฐนะคะ คดีใหญ่ที่โลกจับตาดูก็คือคดีลอบสังหารชาร์ลี เคิร์กนักเคลื่อนไหวสายอนุรักษ์นิยมนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะ ได้มีการเปิดเผยโฉมหน้าของนายไทเลอร์โรบินสันเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้นะคะ เขาไปปรากฏตัวต่อศาลเป็นครั้งแรก เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาตามเวลาในสหรัฐผ่านทางวิดีโอจากเรือนจำ ซึ่งนายโรบินสันอายุ 22 ปี ไม่ได้โกนหนวดและสวมสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเสื้อกั๊กนะคะ ดูมีอาการนิ่งเฉย แล้วก็เหมือนจะตั้งใจฟังขณะที่ผู้พิพากษาพิจารณาข้อกล่าวหาค่ะ แล้วก็แจ้งว่าเขาอาจจะต้องโทษประหารชีวิต จำเลยพูดครั้งเดียวที่ตอนให้ระบุชื่อนะคะ ส่วนผู้พิพากษาโทนี่กราฟศาลแขวงยูทาห์บอกว่าเขาจะแต่งตั้งทนายความฝ่ายจำเลย เป็นตัวแทนของโรบินสันก่อนการพิจารณาคดีครั้งต่อไปกำหนดก็คือ 29 กันยายนนะคะ นายโรบินสันคนนี้ค่ะ ถูกกล่าวหาว่ายิงปืนไรเฟิลนัดเดียว จากจุดซุ่มยิงบนดาดฟ้า และกระสุนเนี่ยทะลุที่ลำคอของเคิร์กและทำให้เขาเสียชีวิตทันทีค่ะ
ค่ะ